ท่านที่เกิดในปีเสือหรือปีขาลจะมีโซนพระพรรษาเป็นนางยักษ์ขี้เสือธาตุไม้ มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นรังหรือต้นขนุน คนที่เกิดปีขาลในช่วงกลางคืนจะไม่สบายเท่าคนเกิดในกลางวัน ชะตากรรมจะลำบากเมื่อวัยหนุ่มน้อย แต่จะเป็นคนจิตใจเข้มแข็งอดทน หนักเอาเบาสู้ เป็นคนกตัญญูและจะร่ำรวยทรัพย์สินเมื่ออายุมากขึ้น หากได้ไปตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่แห่งหนตำบลใด ควรหาดินทราย ไปถมโคลนต้นรังหรือต้นขนุน ที่มีอยู่ในบ้านหรือใกล้บ้านเพื่อเสริมดวงสิริมงคลให้กับตัวเอง และคนภายในครอบครัว ชะตาของท่านที่เกิดปีขาลตามลักษณะวันเกิดได้ทำนายไว้ว่า ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ตกตำแหน่งเสืออยู่ถ้ำ เป็นคนขี้โมโหโกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนค่อนข้างขี้เกียจไม่ชอบงานทำที่ออกแรง มักยึดถือตัวเองเป็นใหญ่เสมอ เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก แต่ถ้าการศึกษาร่ำเรียนสูงมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต ทำราชการถือว่าดีมาก ก้าวหน้ากว่าการค้าขาย หรือทำเรื่องสวนไร่นา วันจันทร์ตกในตำแหน่งเสือติดจันทร์ มักจะมีปัญหารบกวน ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจอยู่เสมอ มักจะถูกให้โยกย้ายไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลอยู่บ่อยๆ คนที่เกิดในวันนี้ จะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เพราะเป็นคนที่น่าเอ็นดูเห็นอกเห็นใจ เป็นที่รักใคร่ของผู้ที่ได้พบเห็น ถ้าได้ทำราชการเกี่ยวกับการพัวพันสายต่างประเทศ หรือทำธุรกิจค้าขายสายต่างประเทศทางไกล จะยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย วันอังคาร ตกในตำแหน่งเสือร้ายกินคน เป็นคนพูดโอ้อวด โอโหโทสัง จิตใจโหดเหี้ยม เจ้าอารมณ์มาก จึงมักมีปัญหากับคนอื่นเข้ามาในชีวิตบ่อยๆ เป็นชายค่อนข้างมัวเมาในกามอารมณ์ ส่วนเป็นหญิงมีเสน่ห์ทำให้มีคนมารักมาก มักวุ่นวายใส่ใจเรื่องของคนอื่น มากกว่าในเรื่องของตัวเอง ส่วนในเรื่องของความรักมักอาภัพชีวิตคู่ มีโอกาสมีคู่หลายครั้งผิดหวังหลายหน หรือหาคู่ที่เหมาะสมกับตัวเองค่อนข้างยาก วันพุธ ตกตำแหน่งเสือจำศีล เป็นคนจิตใจบุญสุนทานสุขกายสบายใจ มีคนมารักมาอุปถัมภ์ ทำราชการดี ทำเรื่องสวนไรนาค้าขายก็จะมีผลกำไรดี วันพฤหัสบดีตกตำแหน่งเสือลือสีสุขมาเลี้ยง เป็นคนชอบเรื่องโชคลางของขลัง ใจบุญอยู่ในศีลกินในธรรม เป็นคนพูดน้อย รักความสงบ ไม่ชอบโอ้อวด เป็นคนขยันอดทน ทำราชการดีมาก ส่วนทำเรื่องสวนไรนา ค้าขายก็ถือว่าดีพอสมควร วันศุกร์ ตกตำแหน่งเสือตกเหวตาย ส่วนมากจะเดือดร้อนเพราะผู้อื่น เพราะความจิตใจดีอาสาทำแทนคนอื่น นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นยกยอ เอาอกเอาใจ เป็นคนที่เชื่อคนง่าย ทำงานเป็นช่างจะถูกโฉลกมาก หรือทำงานที่พัวพันกับคนไกลก็ดี ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ตกในตำแหน่งเสือเทวดารักษา เป็นคนนิสัยโมโห โกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนที่มีบุญวาสนา มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต ทำราชการดีกว่าทำเรื่องสวนไรนาค้าขาย และมีเกณฑ์จะถูกยกย้ายถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่บ่อยครั้ง คำทำนายตามลักษณะเดือนเกิดตามจันทรคติทำนายไว้ว่า สำหรับท่านที่เกิดเดือน 5 เดือน 6 และเดือน 7 ตกตำแหน่งเสือดาวธาตุไม้แห้งตาย เป็นคนที่รักในเกียรติยศมากกว่าเงินทอง เป็นคนที่รักษาวาจา และจะตกทุกข์ได้ยากหลายหนในชีวิต ทำราชการค้าขาย ทำเรือกสวนไร่นา มีผลกำไรดีมาก ท่านผู้เกิดเดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 ตกตำแหน่งเสือเหลือง ธาตุไม้แก่นจันหอม ท่านว่า ชอบความอิสระ เป็นคนเฮฮา รักความสนุก มีบริวารเพื่อนฝูงมาก ไปอยู่แห่งใดก็ไม่อดอยากปากแห้ง ทำราชการไม่ค่อยดีนัก ทำการค้าขายเลือกสวนไร่นาจะดีมาก เป็นคนที่มีบุญวาสนา พึ่งพาลูกหลานได้ในยามชราเป็นอย่างดี ท่านผู้เกิดปีขาล เดือน 11 12 และเดือน 1 ตกในตำแหน่งเสือป่า ธาตุไม้จันแดง ทำราชการดี มีเกณฑ์ได้ปกครองบ้านเมือง ทำเรือกสวนไรนาค้าขายมีผลกำไรดี มีเกณฑ์จะได้เป็นมหาเศรษฐี ท่านที่เกิดเดือน 2 เดือน 3 และเดือน 4 ชอบอาสาเจ้านาย ทำราชการถือว่าจะดีมาก ทำเรือกสวนไรนาค้าขายดีพอประมาณ เป็นคนใจบุญใจกว้าง ชอบทำบุญจิตใจซื่อสัตย์ซื่อตรง เป็นที่รักของเพื่อนมิตรสหาย ในอีกหนึ่งตำราได้กล่าวไว้ว่า คนที่เกิดในปีนี้พูดจาค่อนข้างแข็งกระด้าง ไม่ค่อยถูกหูผู้ฟัง เป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน แต่ไม่ค่อยโดดเด่น เป็นทรายค่อนข้างมัวเมาในด้านกามอารมณ์ พูดจาเอาอกเอาใจเป็นที่ถูกใจของเพศตรงข้าม ส่วนเป็นหญิงมักอาภัพในเรื่องของคู่ครอง เป็นคนค่อนข้างพูดจาเย่อหยิ่งโอ้อวด แต่เป็นคนจิตใจสูงอยู่พอประมาณ ยังมีศีลธรรมประจำใจอยู่บ้าง เป็นคนที่ไม่ชอบเก็บความลับลมคมใน หากไม่พอใจหรือว่าพอใจ จะเป็นคนที่ชอบพูดออกไปแบบตรงๆ นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตท้าทาย หากทำราชการหรือทำเรื่องสวนไรนาค้าขาย ดีพอประมาณ เป็นคนที่รักในความสวยความงาม รักความสนุกสนาน มักมีอำนาจมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ชอบคดโกงใคร ทำธุรกิจทางไกล หรือการติดต่อพัวพันการค้าขายทางไกลจะดีมาก เป็นคนที่เข้าสังคมได้ดีพอสมควร ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนจิตใจอาสา จิตใจดี ในด้านความรัก มักจะเจ็บแล้วไม่จำ คำทำนายที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโชคชะตา ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเพื่อเลือกแนวทาง หรือจะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ